แสดงความเคารพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ครับ หมด เอ้า ยกอกเอ้า กับผมพันตำรวจเอกพรชัยจันทภาพ ผู้กำกับการฝ่ายบริการหนึ่งกองบังคับการในการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมด้วยผู้บังคับการ รองผู้บังคับการผู้กำกับการ และหัวหน้าสถานีในสังกัดตำรวจภูธรภาคเจ็ด เข้าประชุมบริหารราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจำนวนสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นาย ครับ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ด กับผมพลตำรวจตรีนิรันดร สิริสังชัย ผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ขออนุญาตกล่าวรายงานในพิธีมอบโล่และประกาศ เกียรติคุณเนื่องในวันตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดจัดงานวันตำรวจในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปี และที่ผ่านมา ได้จัดทำโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่ผู้บริจาคเงินหรือสิ่งของ และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจดีเด่นประเภทต่างๆ และให้หน่วยต้นสังกัดนำไปมอบในวันจัดพิธีของหน่วยเป็นประจำทุกปี เนื่องจากปัจจุบันมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือแจ้งให้ทุกหน่วยไปรับโล่และใบประกาศเกียรติคุณ โดยให้หน่วยต้นสังกัดไปดำเนินการจัดพิธีตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ โดยให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานั้น ตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้กำหนดนโยบายและแผนงานโครงการต่างๆสำหรับหน่วยงาน และข้าราชการตำรวจนำไปดำเนินการเพื่อให้เกิดผลเป็นที่ยอมรับและประสบผลสำเร็จ ต่อการปฏิบัติงาน ซึ่งนำมา ความพึงพอใจและทัศนคติที่ดีจากประชาชนทั่วไป ปรากฏว่ามีข้าราชการตำรวจได้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายแผนงานและโครงการต่างๆ ตามที่กำหนดด้วยความตั้งใจ จนประสบผลสำเร็จ จนเป็นที่พึงพอใจของหลายๆฝ่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป โดยผลงานของหน่วยงานและข้าราชการตำรวจ ซึ่งผ่านการพิจารณาคัดเลือก แยกเป็นประเภทต่างๆได้สามส่วนคือ หนึ่ง ส่วนของประชาชนที่ช่วยเหลือภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลเมืองดี สอง ส่วนของข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นจำนวนหกประเภท คือ สองจุดหนึ่ง ข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่สอบสวนดีเด่น สองจุดสอง ข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่จราจรตำแหน่งผู้บังคับหมู่ดีเด่น สองจุดสาม ข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ป้องกันยาเสพติดดีเด่น สองจุดสี่ ข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดดีเด่น สองจุดห้า ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติปฏิบัติงานในสายงานป้องกันปราบปรามดีเด่น สองจุดหก ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานในสายงานสืบสวนดีเด่น สาม ส่วนของข้าราชการตำรวจผู้สำเร็จการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แก่ผู้ปฏิบัติงานสืบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดี ดังนั้น เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติและตอบแทนในความทุ่มเท และตั้งใจต่อการปฏิบัติหน้าที่ของประชาชนและของข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น จึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดโปรดมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณแก่ประชาชนและข้าราชการตำรวจที่มีผลงานดีเด่น ในแต่ละประเภทตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านผู้บัญชาและผู้ประชุมบริหารราชการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครั้งที่สี่ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ได้แก่ นายจรัส ทองพยง
ด้วยนะครับ มองฟัง ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะ ขอบคุณมาก ด้วยครับ ด้วย
พนักงานตำรวจที่ทำหน้าที่สอบสวนดีเด่นได้แก่ พันตำรวจโทสมมาตร สังทอง รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จัด
ครับขออนุญาตครับ ครับ
ที่นะ มีก่อนนะ ไม่เป็น จราจรอ่ะครับผมอะไร
ครับขออนุญาตครับ ครับ
ด้วยจราจรครับด้วยมอง
ครับ
ลำดับต่อไปดาบตำรวจระวีวัฒน์ พุกผล ผู้บังคับหมู่จราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
ด้วย น้ำน้ำดี
ครับขออนุญาตครับ
พี่น้องมันนะที่ไปทำอยู่นะ
ครับ ครับ
นายสิบตำรวจตรีสุรพล วันศิริ ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามปฏิบัติหน้าที่จราจรสถานีตำรวจภูธรอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่ที่จราจรงั้นเลยเหรอ อยู่จราจรด้วยไง ว่าได้ว่า
ครับ
โอเค โอเค
ตำรวจภูธรบางแพจังหวัดราชบุรี
โรงพักอะไรนะบางแคครับ ไม่มีอะไร ดูแลไง
ครับ
ลำดับต่อไปพันตำรวจโทเตชาพัฒน์แก้วแหวน สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม
อะไรนะ ตอนครับ ด้วยนะ เมืองนะ
ลำดับต่อไปพันตำรวจโทขจรเดชวงศ์อารมณ์สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรสังทองจังหวัดกาญจนบุรี
อยู่อะไรนะ สวัสดิ์ สวัสดิ์โอเค
ครับขออนุญาตครับ
ลำดับต่อไปร้อยตำรวจโทณัฐพงศ์
ดูแลครับ
อ๋อ นายเนี่ยเขาสายสอง
ครับ
ลำดับต่อไปร้อยตำรวจสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
อะไรนะ
คนทนอ่ะ
สายหนึ่งกับสามมงคล
ครับขออนุญาตครับ
นายก็สายสองจะสองสายสองขึ้น
ลำดับต่อไปร้อยตำรวจตรีชาคริต สมคงทิพย์ รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ถามถามในวัง ที่
ได้ระเดือนดีเด่นด้วย
ลำดับต่อไปดาบตำรวจหญิงวิไลลักษณ์ยางงามผู้ว่าหมู่งานป้องกันปราบปราม
สอง แดงกว่า หนึ่งเมื่อสายมงคลมันหนึ่งสาม
ลำดับต่อไปดาบตำรวจ
ไม่
ธนาวุฒิล่าหิตโรจน์สกุล
แดง
เป็นวีอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจน้ำเกลือนิดนึง
และดาบตำรวจปกรณ์ชำนาญป่าผู้หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ดูแลนะครับผม ทางไง
ข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดดีเด่นได้แก่พันตำรวจโทสุขุมเพาะไทยสงฆ์สารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
เรื่องหนึ่งนัดอ่ะ ใช่ ดีนะ
ลำดับต่อไปพันตำรวจโทสุภกิจมหาโชคธรณีสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
งานอะไร ได้ เรื่องอะไร
ลำดับต่อไปร้อยเอกรณชัยจางทุมรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
จังหวัดอ่ะ ไอ้ในป้องกันสภาพ
ลำดับต่อไปร้อยเอกอานนท์ทิพย์วันรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร
หมดนะ
ลำดับต่อไปร้อยเอกสรพงษ์วิเศษโกศินทร์รองสารวัตรกลุ่มงานตรวจสอบคดีสำนวนคดีกองบังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เรื่องแล้ว
ลำดับต่อไปสิบตำรวจโทจีระอยู่
เรื่องตรงๆนะ ครับ ว่าไง
และดาบตำรวจรุ่งโรจน์สิงห์เดชวงศ์ผู้หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ไปพอดีนะ
ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานในสายงานป้องกันปราบปรามดีเด่นได้แก่พันตำรวจเอกพิภพ วัชรประภัสผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ต่อไปพันตำรวจโทชาติแสงทวีสุข
ไม่หมวก
ลำดับต่อไปพันตำรวจโทสุวิทย์แจ่มแจ้งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร
แล้วก็
ลำดับต่อไปร้อยตำรวจเอกวิริยะเจียงวิเศษ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์
เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ
และดาบตำรวจสุภชัยชุนคงผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
หมดแล้วนะ
ได้แก่พันตำรวจเอกปัญญาคุณไทยผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ลำดับต่อไปพันตำรวจโทวีรพัฒน์เกษา รองผู้บังคับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางแคจังหวัดราชบุรี
โอเค เราไม่ทำทำนั้นเนี่ย
ลำดับต่อไปพันตำรวจโทศักดิ์สิทธิ์ชูบุญเรืองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
เมืองนะ
และสิบตำรวจเอกจันทวัฒน์อุดมอิทธินีติกุลผู้บังคับหมู่กองการสืบสวนหนึ่งกองการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เด็กนะ
ข้าราชการตำรวจที่สำเร็จการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานสืบสวนคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีได้แก่ พันตำรวจตรีพงศกรดาวเชิงเทราสารวัตรกองการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
นี่เลยเกี่ยวอ่ะ
และร้อยเอกนิคมขุนสะอาดศรีรองสารวัตรกองการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
เรื่องของครับ เหมือนที่เราตั้งแผนได้
ครับ เบื้องต้นยังทำแก้อยู่
ดีเลย
ลำดับต่อไปพันตำรวจตรีอัครพล ลีเกษรสารวัตรสืบสวน ลำดับต่อไปร้อยตำรวจเอกสำเนาลีบุตรรองสารวัตรสืบ
ไปอ้วกเนี่ย มันยังไม่แสบ
ลำดับต่อไปดาบตำรวจวิรัตเอียงทรัพย์มั่นผู้บังคับหมู่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าม่วง
ครับ
และสุดท้ายครับสิบตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงแก้วผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าม่วงครับ ขอบคุณท่านผู้การตำรวจเจ็ดอย่างสูงครับ
บันทึกภาพครับ เรียบร้อยครับ ครับ ครับ
ครับเรียบร้อยครับต่อไปงานป้องกัน
เรียบร้อยครับ
งานป้องกันยาเสพติดครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปด้านงานด้านปราบปรามยาเสพติดครับ
ครับ
เรียบร้อยครับต่อไปงานป้องกันปราบปรามดีเด่นครับ
ครับ ครับผม
เรียบร้อยครับต่อไปงานสืบสวนดีเด่นครับ
ครับ
ครับการต่อไป
ขออนุญาตครับ ครับ
ครับเรียบร้อยครับต่อไปชุดสุดท้ายครับของสภ.ท่าม่วงครับ
ครับ
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณท่านผู้การตำรวจเจ็ดครับขอเรียนเชิญท่านผู้การเจ็ดและท่านรอง
เรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ท่านผู้บังคับการ ที่เพื่อนน้องหัวหน้าสถานี รองฝ่ายบริการ และก็พี่น้องประชาชนและข้าราชการตำรวจที่ได้มารับโล่ประกาศเกียรติคุณในวันนี้ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดียิ่งที่ได้เป็นประธานมอบ โล่และประกาศเกียรติคุณให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นพลเมืองดีและพี่น้องตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในทุกสายงาน จนเป็นที่ประจักษ์กับผู้บัญชาและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ คนทำดีเนี่ยผมจะมอบให้และผมเรียนท่านผู้การทุกจังหวัดเลยว่า บุคคลเหล่านี้นะ ในการพิจารณาความดีความชอบเนี่ยท่านต้องเสนอให้ แล้วก็ถ้ามีการเลื่อนคุณสมบัติครบถ้วนท่านต้องเสนอมาด้วยเพราะว่าแล้วฝ่ายบริการผมต้องมีชื่อพวกนี้อยู่ในมือพี่น้องที่ทำดีต้องได้ดีครับ ผมเรียนยืนยันถ้ามีอัตราหรือมีโควต้าให้ผมจะจัดให้ทันทีเรียนเรียนจากใจนะอันนี้วางวางเลยเพราะว่า ชีวิตคนเรานั้นชีวิตต้องการบวชนั้นเมื่อทำดีแล้วไม่ดีไม่รู้จะทำไปทำไมวันนี้พี่น้องได้ทำดีแล้วก็ฝากท่านผู้การด้วยในเรื่องนี้นะครับเห็นถึงว่า พี่น้องที่รับโล่วันนี้เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานและพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชุดสุดท้ายเนี่ยนะเป็นชุดที่ต้องรับปราบปรามแรงงานต่างด้าว ผมได้รับงานรายงานจากผู้การการดีว่ามีการจับกุมแรงงานต่างด้าว แล้วก็มีกลุ่มบุคคลที่มีการว่าจะเอาเงินมาไถ่เพื่อให้ปล่อยตัวผู้ต้องหา ก็เลยวางแผนในการสืบสวนจับกุม นะครับก็นำเงินมาให้หนึ่งแสนตำรวจชุดนี้ก็จับกุมดำเนินคดี ทั้งหมดนะครับนี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีและขอชมเชย ที่ยากกว่าที่ท่านทำดีคือการรักษาไว้ซึ่งคุณงามความดีก็ขอให้เราปฏิบัติทางด้านของตนของคนและของงาน นะครับเป็นแบบอย่างให้กับที่เพื่อนน้องแล้วก็ผู้ใต้บัญชาของเรา นะครับอันนี้เป็นเป็นใบเบิกทางที่ดีว่าเราได้รับโล่ประกาศคุณจากผู้บัญชาในระดับตร ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดพวกท่านก็ไปรับกับท่านผบตร นะครับอันนี้ก็ท่านผบตรฝากขอบคุณเมื่อสักครู่ผมเพิ่งแยกจากท่าน ท่านมาปฏิบัติหน้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ได้นำเรียนท่านหลายๆเรื่องในพื้นที่ภาคเจ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีขององค์พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องพลเมืองดีทุกท่านนะครับ
ครั้งที่สิบทับสองห้าหกสี่ โดยในวันนี้ มี
ผู้ได้รับมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณในวันนี้นะครับ
วาระการประชุม เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบวาระการประชุมผมขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมที่หนึ่ง เรื่องที่ประธานแจ้งให้ประชุมทราบเรียนกับท่าน